อ่า สวัสดีค่ะ คราวนี้มาดูบทเรียนเรื่อง if clause กับ unless นะคะ ลิงก์เอกสารดาวน์โหลดข้างล่างนะคะ นักเรียนจะได้ไม่ต้องจดเองให้เสียเวลา อ่า ไปเลยนะ ให้เรียนจดอย่างนี้ก่อน คำว่า if แปลว่าถ้านะคะ อ่า เริ่มเลยนะคำว่า if แปลว่าถ้า unless จดหน่อยแปลว่าถ้าจุดๆๆไม่ อ่า รู้แค่นี้ก่อนไปเลยนะ เรื่องที่ต้องเรียนรู้มี สาม เรื่องก่อนก่อนเรียน if clause present sim อ่า เรียนตั้งแต่ป .สี่ ให้จำนะคะ present sim คือเหตุการณ์ที่เป็นกิจวัตร เราจะเรียนยังไง เราบอกว่าถ้าเราพูดคำว่า present sim ปุ๊บให้จำว่าถ้าประธานเป็นเอกพจน์ เราจะใช้ verb ช่องหนึ่งที่เติม s กับ es นะคะ แต่ถ้าประธานมันเป็นพหูพจน์ verb ช่องที่หนึ่งไม่เติม s กับ es ไม่เติมนะ verb ช่องที่หนึ่งเฉยๆ ทุกคนเรียนแล้วเนาะ ประธานเอกพจน์คือคนหนึ่งคน She goes to school every Monday to Friday. เธอไปโรงเรียนทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ นี่ไง she เป็นเอกพจน์ goes เลยต้องเติม go เลยต้องเติม es ประโยคเดิมเลย they แปลว่าพวกเขามันหลายคนถูกไหมคะ ก็ใช้ช่องหนึ่งอย่างเดียว อ่าจำไว้นะ ถ้าเราพูดถึง present sim จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเราพูดถึง past sim past sim จะเป็นเหตุการณ์ในอดีตนะคะ เหตุการณ์ในอดีตนี่ง่ายมากเลย ใช้รูปประธานบวก verb ช่องที่สองค่ะ verb ช่องที่สองคือ verb ที่เติม ed ค่ะ โดยสัดส่วนใหญ่นะ แต่มันจะมีบางตัวค่ะ เช่น get อย่างเงี้ย ช่องที่สองคือ got แปลว่าได้รับ take แปลว่าหยิบแปลได้ร้อยอย่างเลย take ช่องที่สองคือ took take แปลได้เป็นร้อยอย่างนะคะ แต่เด่นๆนะแปลว่าหยิบไปก่อน นี่คือบอกเล่านะคะ ประธานบวกช่องสองถ้าเป็น past sim แต่ถ้าปฏิเสธจะมี didn't หรือ did not ก็ได้นะคะ แล้วตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งค่ะ อ่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ I played football yesterday. ฉันเล่นฟุตบอลเมื่อวาน เมื่อวานมันเป็นอดีตถูกไหม I didn't play football yesterday. ฉันไม่ได้เล่นฟุตบอลเมื่อวาน อ่ะจำไว้นะ ถ้าเราพูดถึง past sim ประธานบวกช่องสอง ถ้าปฏิเสธ ประธานบวก didn't บวก verb ช่องที่หนึ่ง ทีนี้มาดูข้อที่สาม infinitive ค่ะ infinitive คืออะไร เราต้องจำนะคะ infinitive ต่อไปนี้เราจะย่อเป็น inf นะคะ infinitive คือ verb ช่องที่หนึ่งที่มันไม่ผัน คำว่าไม่ผันแปลว่ามันไม่เติม s ไม่เติม es ไม่เติม ing ไม่เติมอะไรเลย นักเรียนมาดู play ที่แปลว่าเล่นค่ะ อันนี้เติม s อันนี้เติม ing ไม่ได้ อันนี้ ed เป็นช่องสองไม่ได้ ตอบ play แบบนี้คือ verb infinitive ค่ะ เพราะว่านี่ไงเป็นช่องหนึ่งที่ไม่ได้เติมอะไรเลย ยกเว้น สาม ตัวนี้ให้ทุกคนเติมนะคะ ถ้า verb to be ที่แปลว่าเป็นอยู่คือคือ is am are น่ะ infinitive จะเรียกว่า be ค่ะ has กับ have มี have เป็น infinitive do กับ does มี do เป็น infinitive ค่ะ สามเรื่องนี้ต้องรู้ก่อนเรียน if clause นะคะ เข้าใจแล้วนะ ไปดู if clause เลยค่ะ if clause จะมี สี่ แบบ โดยที่แบบแรกจะเริ่มต้นที่แบบที่ศูนย์นะคะ if แปลว่าถ้า clause จากไหนคะ clause แปลว่าอนุประโยค แต่คุณครูขอแปลง่าย ๆว่า มันแปลว่าประโยคที่มีคำว่าถ้า เช่น ถ้าเขามา ฉันจะไป แปลว่าเขาจะมาหรือเขาจะไม่มาก็ได้ แต่ถ้าเขามานะ ฉันไปแน่นอน อะไรประมาณนี้ค่ะ แบบที่ศูนย์ค่ะ if มี สี่ แบบนะคะ แบบแรกคือแบบที่ศูนย์เขาเรียก present real ค่ะ present real คือเป็นความจริงในปัจจุบันค่ะ เป็นความจริงในปัจจุบัน ดูตัวอย่างประโยคนะคะ If the sun rises here, it is east. ถ้าตรงนี้พระอาทิตย์ขึ้น หรือถ้าพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ก็ได้ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นทิศตะวันออก east แปลว่าทิศตะวันออกนะคะ ให้ทุกคนสังเกตอย่างนี้ค่ะ ข้างหน้าเห็นไหม ประธานเป็นเอกพจน์ ใช้ verb ช่องหนึ่งเติม s ประธานเป็นเอกพจน์ verb ช่องที่หนึ่งคือคำว่า is ทุกคนสังเกตอะไรไหมคะ ถ้า if แบบที่ศูนย์เนี่ย if อยู่ข้างหน้า ข้างหน้าจะเป็น present sim ข้างหลังก็จะเป็น present sim อ่า โอเคนะ ข้อสอบคุณครูจะบอกให้มันจะออกยังไงรู้ไหม มันจะไม่เว้นข้างหน้าก็เว้นข้างหลัง ถ้ามันเว้นข้างหน้า หนูดูเลย อุ้ยข้างหลังเป็น present sim อ๋อจำได้แล้ว ถ้าข้างหลังเป็น present sim มันเป็นแบบแรก ข้างหน้าก็ต้องตอบ present sim ถ้าข้างหน้าถ้าเขาให้เว้นข้างหลัง ข้างหน้าเขาให้เป็น present sim มา อ๋อ ข้างหลังก็ต้องเติม present sim ง่ายแค่นี้เองค่ะ ไปดูแบบที่สองค่ะ if แบบที่หนึ่งค่ะ แบบที่หนึ่งเขาเรียก future possibility ค่ะ แปลว่าโอกาส ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ โอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แปลว่ามันจะเกิดหรือมันจะไม่เกิดก็ได้นะในอนาคต ให้ทุกคนมาดูโครงสร้างนะคะ If you don't hurry, you will miss the train. ถ้าคุณไม่รีบ คุณก็จะตกรถไฟ อ่า ดูนะ อันแรกก่อน อันที่สอง If he drops the glass, it may break. ถ้าเขาทำแก้วตก มันก็อาจจะแตกได้ ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้า if มันจะเป็น present sim don't เนี่ย don't บวก verb ช่องที่หนึ่งก็เป็น present sim สังเกตเลยไหม แต่ข้างหลังจะเป็น will บวก verb infinitive แบบที่หนึ่งนะ หรือบางทีก็จะดูนะคะ ข้างหน้าจะเป็น present sim ก็คือประธานบวก verb ช่องที่หนึ่ง ในกรณีที่ประธานเป็นเอกพจน์เราจะเติม s แต่ข้างหลังมันจะเป็นประธานบวก will may might must ก็ได้ แต่ข้างหลังจะตามด้วย infinitive ทุกคนจำ infinitive ได้ใช่ไหมคะ infinitive ก็คือ verb ช่องหนึ่งที่มันไม่เติมอะไรเลย แต่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้ทุกคนจำไว้ มันจะเป็นคำว่า will ค่ะ May กับ might จดหน่อยแปลว่าอาจจะ must แปลต้อง อันนี้เจอไม่เยอะแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็น will ข้างหน้าเป็น present sim ข้างหลังเป็นประธานบวก will บวก infinitive ไปดู if แบบที่สองค่ะ present unreal แปลว่า ไม่เป็นจริง ในปัจจุบันค่ะ If he has money, he would buy a car. ถ้าเขามีเงิน เขาก็จะซื้อรถนะคำว่าถ้าเขามีเงินน่ะก็คือว่า ตอนนี้คือเขาไม่มีไง ถ้าเขามีเขาจะซื้อรถนะ แต่คือตอนนี้เขาไม่มี มันก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงไงคะ If he had experience for the job ถ้าเขามีประสบการณ์ในการทำงานนะ the boss could hire him. Hire แปลว่าจ้างค่ะ เจ้านายก็อาจจะจ้างเขา ถ้าเขามีประสบการณ์ในการทำงาน ก็แสดงว่าเขาไม่มีไงคะ มันก็เป็นเรื่องไม่จริง หนูจะสังเกตไหมคะ ข้างหน้าเป็นประธานบวก verb ช่องที่สอง ที่เราเรียกว่า past sim แต่ข้างหลังจะเป็น would หรือ could ก็ได้นะ แล้วก็บวกด้วย verb infinitive ถ้าข้างหน้าเป็น past sim ข้างหลังก็เป็น would could บวก infinitive นี่คือแบบที่สามเอ่อข้อสามเป็นรูปแบบที่สอง ต่อมาค่ะ รูปแบบสุดท้ายค่ะ if แบบที่สามค่ะ เขาเรียก past unreal คือไม่เป็นความจริง ในอดีตค่ะ ดูตัวอย่างค่ะ If he had rained if it had rained last weekend ถ้าสุดสัปดาห์ที่แล้วฝนตก we would have stayed at home พวกเราก็จะอยู่ที่บ้าน มันแปลว่าถ้าสุดสัปดาห์ที่แล้วฝนตกถูกไหมคะ ถ้าสุดสัปดาห์ที่แล้วฝนตก ก็แสดงว่าฝนมันไม่ได้ตกไง เราเลยต้องพูดว่าถ้าไง ก็แสดงว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องจริงนะ แล้วในอดีตด้วย เพราะสุดสัปดาห์ที่แล้วเป็นอดีต If she had found his phone number ถ้าหล่อนเจอเบอร์โทรศัพท์มือถือของเขา she might have called him เธอก็อาจจะโทรหาเขา ถ้าหล่อนเจอเบอร์โทรศัพท์มือถือของเขา ถ้าหล่อนเจอ ก็แสดงว่าความจริงคือไม่เจอไง เลยต้องพูดว่าถ้า ถ้าหล่อนเจอเบอร์ของเขา ก็จะโทรหานะ แต่ความจริงคือไม่เจอ เห็นไหมคะ ให้สังเกตโครงสร้างค่ะ ถ้าข้างหน้าเป็น had บวก verb ช่องที่สาม ข้างหลังจะเป็น would might may หรือ must ก็ได้นะคะ แล้วก็บวกด้วย have บวกด้วย verb ช่องที่สามอีกที แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นคำว่า would ค่ะ เดี๋ยวคุณครูมีสรุปให้นะ ไม่ต้องกลัว มาดูความรู้เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ เขาบอกว่า if clause สามารถสลับที่หน้าหลังได้ค่ะ ดูอันนี้นะคะ คุณครูจะสลับที่ดู If you don't hurry ถ้าคุณไม่รีบ you will miss the train คุณก็จะตกรถไฟ คุณครูสามารถสลับที่ได้ค่ะ You will miss the train ถ้าคุณอ่ะคุณจะตกรถไฟ if you don't hurry ถ้าคุณไม่รีบ นี่ค่ะสลับได้ ถ้าสลับ if if สลับหน้าหลังได้ if ก็จะอยู่ตรงกลาง แต่อันหนึ่งที่จะหายไปนะคะ เครื่องหมายคอมมาจะหายไป เพราะว่ามี if อยู่ตรงกลางแทรกไว้แล้ว ทีนี้ข้อสองค่ะ คุณครูอยากให้รู้ค่ะ คำว่า unless แปลว่า ถ้าไม่จุดๆใช้แทน if จุดๆ not นะคะ ไปดูตัวอย่างค่ะ ดูตัวอย่างไม่ยากค่ะ if อ่าประโยคเดิมเลย ถ้าคุณ ถ้าคุณไม่รีบ คุณก็จะตกรถไฟ คุณครูบอกว่ามันมี if จุดๆๆกับ not คุณครูบอกว่าอยากเปลี่ยนเป็น unless ดูนะคะ วิธีการเปลี่ยนเป็น unless unless อ่ะมันแปลว่าถ้าไม่ มันแปลว่าถ้าไม่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นให้จำว่า unless เนี่ยมันมี not อยู่ในตัวแล้ว เราจะไม่ใส่ not นะคะ มันมี not อยู่ในตัว ถ้าคุณไม่รีบค่ะ ถ้าเราใช้ unless เราจะตัด not ออกนะคะ อะไรที่เป็น not ตัดออก ข้างหลังเหมือนเดิมค่ะ ข้างหลังเหมือนเดิม แปลว่าถ้าคุณไม่รีบ คุณก็จะตกรถไฟ ความหมายเดิมเลย เปลี่ยนเป็น unless นิดนึง อ่า เราดูนี้นะคะ unless เหมือน if สามารถสลับที่มาอยู่ตรงกลางได้ I would buy a house I would buy a house if I don't own own คำนี้แปลว่าเป็นหนี้ค่ะ ฉันจะซื้อบ้าน ถ้าฉันไม่เป็นหนี้ สังเกตไหมมี if มี not อ่า เราจะมาแก้ตรงนี้นะ เราจะมาแก้ตรงนี้ ข้างหน้าเหมือนเดิมค่ะ ข้างหน้าให้มันเหมือนเดิม ถ้าข้างหน้าเหมือนเดิมคือฉันจะซื้อบ้าน เอา if เปลี่ยนเป็น unless มี not ตัด not ออก I own เสร็จแล้วค่ะอ้อแล้วอันนี้นิดนึงค่ะ เติม ed ค่ะ เพราะว่าเป็น if clause แบบที่รูปแบบที่สองข้างรูปแบบที่สองคือส่วนหนึ่งเป็น past sim อีกส่วนหนึ่งเป็น would บวก verb ช่องที่หนึ่งอันนี้ดูดีๆนะคะ เพราะว่า did เป็น verb ช่องที่สองต้องแก้ดีๆ ทีนี้มาดูสรุปค่ะ สรุปง่ายๆอ่ะคุณครูสรุปนะ เสร็จแล้ว แบบที่ศูนย์เขาเรียกว่าที่เป็นความจริงในปัจจุบัน มี if นะคะ ข้างหน้าจะเป็น present sim ข้างหลังก็จะเป็น present sim ถ้าแบบที่หนึ่งเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้ในอนาคตถูกไหม ข้างหน้าเป็น present sim เหมือนกัน แต่ข้างหลังเป็นประธานบวก will บวก infinitive will สามารถเปลี่ยนเป็น may might หรือ must ก็ได้ แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เขาจะใช้ will นะคะ แบบที่สอง past unreal คือเป็นเหตุการณ์อ๋อ present unreal เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เป็นจริงในปัจจุบัน ข้างหน้าเป็น past sim ข้างหลังจะเป็นประธานบวก would บวก infinitive would สามารถแปลเป็น could ก็ได้นะคะ แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะใช้ would if แบบที่สามค่ะ ข้างหน้าเป็นประธานบวก had บวก verb ช่องที่สาม ข้างหลังเป็นประธานบวก would หรือ could ก็ได้นะคะ have แล้วก็บวกด้วย verb ช่องที่สาม ให้ทุกคนจำสี่ข้อนี้ให้ขึ้นใจ present sim ใครยังไม่เข้าใจไปดูแบบแรกนะคะว่าทำยังไง past sim ใครยังไม่เข้าใจคืออะไร if เอ่อ infinitive ไม่เข้าใจคืออะไรไปดูนะคะ if สามารถสลับที่ได้ค่ะ Unless ใช้แทน if จุดจุด not ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันข้อสอบเวลาออกออกยังไงคะ ง่ายมากค่ะ ข้อสอบมันจะเว้นที่ใดที่หนึ่งไม่เว้นข้างหลังก็เว้นให้เราเติมข้างหน้า ถ้ามันเว้นข้างหน้าข้างหลัง เราก็ไปดูข้างหน้าดูนะคะ ให้เราจำถ้าเราจำโครงสร้างสี่โครงสร้างนี้ได้เราจะทำได้เลย ข้างหลังมันเป็น had had คือ verb ช่องที่สองถูกไหม ประธานถูกไหม เราบอกประธานบวก verb ช่องที่สองคือ past sim ถูกไหม นี่ไงไม่ยากเลย นี่ไง ถ้าข้างหน้าเป็น past sim ข้างหลังเป็น would บวก infinitive ไม่ใช้ would ใช้ could ก็ได้ เพราะฉะนั้นเขาเว้นข้างหลังเราต้องเติมโครงสร้างนี้ถูกไหมคะ Would บวก infinitive ไม่มี would ไม่มี would มี would มี have มี would มี อ้อตายแล้วคุณครูขอโทษนะ ข้อนี้คุณครูทำไอ้นี่ผิดแก้นี้ ตอบข้อ C ค่ะ เอา E กับ D ออกค่ะ infinitive เป็น verb I V I N F infinitive เป็น verb ช่องหนึ่งที่ไม่เติมอะไรเลย แก้นิดนึง ตอบข้อ C ค่ะ ข้อนี้ผิดเพราะมี have อ่ะ นี่แหละข้อสอบเวลาออกออกแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวไปดูในแบบฝึกหัดนะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ ว่าข้อสอบเวลาออกออกรูปแบบเต็มๆ ออกยังไง ขอบคุณทุกคนมากนะคะ